ครับผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่า มาดูกันหน่อยนะครับว่า ชีวิตคุณ กำลังจะต้องพบเจอกับสิ่งใดในเร็วๆวันนี้นะฮะแล้วมาดูกันหน่อยว่าคุณได้ผ่านความยากลำบากในชีวิตมาอย่างไรบ้างนะฮะตั้งแต่ย้อนวัยไปเลยนะฮะ วัยเด็กหรือช่วงที่คุณ ต้องเจออุปสรรคนะครับจนถึงวันนี้มาดูกันวันนี้ขอนำเสนอเบอร์ 0990997898 นะครับแล้วก็เบอร์ 0988118111 นะครับ 0939666666 นะครับผมแล้วก็เบอร์ตอง8นะฮะ ทะเบียนรถยนต์นะครับตอง8นะครับแล้วก็ปี่เซียะทองคำแท้ 99.99% หยกพม่าสร้อยคอมืออัญมณีต่างๆนะครับ ปี่เซียะทองคำแท้ 99.99% มีหลายไซส์หลายขนาดมาดูได้เลยนะครับแล้วก็สามารถสั่งกับเคนได้นะครับคอร์สเรียนไพ่ทาโร่ โหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์ตัวเลขศาสตร์การทำนายพยากรณ์ต่างๆอาจจะเกี่ยวกับการ วิธีการทำนายเบอร์โทรศัพท์หรือ คำนวณจากวันเดือนปีเกิดดูว่าการพยากรณ์ในศาสตร์นั้นๆต้องพยากรณ์อย่างไรมาเรียนเคนได้เลยนะครับผมแล้วก็โปรดูดวงส่วนตัวเคนหนึ่งใบแดงมีทองเท่านั้นเองโยโฮ มา กระหน่ำ ขอดูชีวิตคุณที่ผ่านมาหน่อยครับตั้งแต่ อดีตเลยแล้วกัน นะครับอาจจะเป็นวัยเด็กไหมเดี๋ยวดูอีกทีนะรอไพ่ตอบ ขอดูว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ออกอัศวินถ้วยนะครับคุณเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นนะครับ เป็นคนเชื่อว่าความสุขคือสิ่งสำคัญนะครับ ตัวคุณเองอาจจะ ต้องเดินทางนะครับบางคน อาจจะต้องเดินทางไกลไกลบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีนะครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับ จะมีช่วงจังหวะชีวิตบางช่วงเท่านั้นที่จะต้องเดินทางไกลนะครับ แต่อาจจะไปทำภารกิจทำหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละดูต่อนะครับ ชีวิตคุณในวัยหนึ่งหรือวัยรุ่นวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณเป็นคนที่แบบ โอกาสน้อยนะครับ บางคนไม่มีโอกาสนะครับ บางคนเหมือนว่าจะต้อง ออกตามหาและสร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอนะฮะโอ้ The Fool แต่คุณเป็นคนที่มีในลักษณะของคนพลังงานบวกนะครับ เป็นคนฉลาดเรียนรู้เร็วนะครับ เป็นคนที่มีความน่ารักในตัวเองนะ คนรอบตัวเขารู้สึกว่าคุณน่ารักนะครับ หรือตัวคุณเองนะฮะ <coughs> อาจจะไม่ค่อยได้รับความจริงใจจากใครนะครับ ในอดีตที่ผ่านมา ส่วนใหญ่คนเขาจะมองคุณเป็นตัวตลกนะฮะ ในอดีต นะครับ แต่เนื่องด้วยคุณเป็นคนที่ไม่สนใจนะครับ โอ้โห นี่ไง The Sun คุณมองโลกในแง่บวกนะครับ แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณเชื่อในความคิดในความฝันของตัวเองนะ ตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นคนมีความมุ่งมั่นมากๆนะครับ เป็นคนน่ารักนะครับ ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ มาดูต่อความยากลำบากของคุณในอดีตนะครับ ในวัยเด็กของคุณ ไป แต่จริงๆตัวคุณเองนะครับ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะ แต่มันเนื่องด้วยว่า มันอาจจะเป็นเพราะ โอกาสต่างๆนะครับ ครอบครัวอาจจะไม่ได้มีตังค์นะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบว่า ยากจนเลยนะฮะ เพราะ10ถ้วยเนี่ยมันเป็นความสุขภายในครอบครัวนะครับ แต่เหมือนพวกครอบครัวของคุณเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะมีความสุขกันได้นะครับ บางทีก็ขาดแคลนบ้างนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ ชีวิตของคุณ อ๋อ เนี่ย3ดาบ ชีวิตคุณผ่านเรื่องเศร้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องความรัก การถูกหักหลังนะครับ โอ้โห 5ไม้เท้า ชีวิตวัยเด็กคุณมันเหมือนว่าจะต้องต่อสู้ จะต้องแย่งชิง จะต้อง ทำอะไรด้วยตัวเองครับ ไม่มีใครสนับสนุน จะต้อง สร้างด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงานนะฮะ โอกาสก็น้อยนะครับ บางคนเนี่ยนะฮะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ง่ายนะครับ บางคนนะ แต่เนื่องด้วย คุณเป็นคนที่มีความฝัน มีความหวังอะ และครอบครัวดีอะ เข้าใจไหมฮะ อาจจะไม่ต้องรวยก็ได้ครอบครัวนะครับ แต่ครอบครัว support คุณเสมอ มันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองนะครับ เลย มี energy ที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไป โอเคนะฮะ โห นี่คือวัยเด็กของคุณนะฮะ วัยเด็กของคุณค่อนข้างจะ บางคนเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ย เจอความรักห่วยแตกมากเลยนะครับ เจอแต่คนหักหลังนะครับ ไปต่อ ถ้าเป็นพลังงานของคุณนะฮะเรามาดูกันต่อว่าและปัจจุบันนี้และอนาคตที่กำลังจะมาถึงปัจจุบัน4ใบนะครับ ปัจจุบันคุณเป็นอย่างไร6เหรียญ คุณกลายเป็นคนที่แบบว่า พอคุณรู้ว่าโอกาสคุณน้อยอ่ะคุณหันมาทำบุญนะครับคุณกลายเป็นผู้ให้นะครับ บางคนเนี่ยชอบทำบุญมากเนื่องจาก อย่างบางคนรู้สึกว่าตอนเด็กๆหรือชีวิตของเราในช่วงวัยหนึ่งมัน โอกาสน้อยคุณก็เลยมักจะให้โอกาสผู้อื่นอยู่เสมอนั่นเองนะฮะโอ้โหเนี่ย6ไม้เท้า คุณผ่านจุดนั้นมาได้นะครับ คุณเอาชนะหลายๆอย่างมาได้ด้วยตัวคุณเดียวหรือครอบครัวคุณเป็นแรงผลักดันให้กับคุณนะฮะไปกันต่อ ปัจจุบันนี้คุณค่อนข้างดีนะ อ๋อ3ไม้เท้า บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังลงหลักปักฐานนะครับ อาจจะมองการไกลวางแผนนะครับ บางคนเนี่ยอยู่ในขั้นที่แบบว่าเกือบและเกือบถึงปลายทางแล้วนะครับแต่มาได้ไกลมากแล้วนะครับสักบางคนนี่ 50% บางคน 60-70% นั่นเองนะฮะไปกันต่อ Queen of Pentacles นะครับ คุณอาจจะมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยดูแลคุณอยู่นะครับอาจจะเป็นผู้หญิงนะฮะ หรือถ้าเกิดพูดถึงว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณก็สร้างทุกอย่างด้วยตัวคุณเองนั่นเองโอเคมาดูว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะฮะอันนี้เมื่อกี้4ใบเนี้ยเป็น ปัจจุบันนี้ต่อไปอนาคตที่กำลังจะมาถึงนะครับ โอ้โห4ไม้เท้า จาก3ไม้เท้าจะกลายเป็น4ไม้เท้านะครับ เหมือนที่ผมบอกไป ตอนนี้เป็น3ไม้เท้าใช่ไหม มันกำลังรอเป็น4ไม้เท้าอยู่ ความมั่นคง1ถ้วย ความสุข มันล้นนะฮะมันล้นมันเอ่อล้นออกมา ดูต่อสิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณในอนาคตอันใกล้นะครับอุ้ยคิงเหรียญ โอ้เดอะซัน แรงมาก พลังงานบุญของคุณนั่นแหละนะครับ สรุปว่าอนาคตของคุณเนี่ยถ้าคุณกำลังลงมือทำอะไรสำเร็จแน่นอนโอเคสรุป เก่งมากนะครับ ขอแสดงความชื่นชม อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยบทมหาจักรพรรดิชินบัญชรนะฮะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสี่ใบสุดท้าย อุ้ย โรแมนต์ คุณอาจกำลังจะเจอคนรักนะ หรือคู่รักที่ตามมาจากอดีตชาตินะครับ ต่อไป มันจะดีขึ้นนะครับ ความรักจะทำให้ตัวคุณอะ ดีขึ้น หรือถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีความสัมพันธ์ เขาคนนั้นกำลังมาแล้วนะฮะ ให้อภัยนะครับ ใบสุดท้าย ความสงบสุขกำลังจะมาถึงคุณแล้วอย่างแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหาเคนได้เลยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไปโยโฮ